ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเรามาเจอกันในรายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เนื้อหาในสัปดาห์นี้นะคะ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราชื่อให้เด็กๆทำใบกิจกรรมทั้งหมด 2 ใบด้วยกันนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเนาะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
โจทย์เขาบอกว่าฟังแล้วเติมพินอินลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่ 1 เป็นรูปผลไม้ค่ะ แสดงว่าคำนี้นะคะ ต้องเป็นคำว่าชุยกัว เพราะว่าเขามีคำว่าชุยนำหน้าแล้ว แล้วก็มีสระอยู่ข้างหลังค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งมันหายไปนะคะ คำนี้ก็คือคำว่าชุยกัว กัวก็คือตัวเกอค่ะ ตัวเกอหายไป พอเติมตัวเกอเข้าไปก็จะครบพอดีนะคะ ชุยกัว แปลว่าผลไม้ค่ะ คำที่สองนะคะ เป็นรูปลูกกวาดลูกอมนะคะ หวานหวานมีตัวเธอมาให้แล้ว และถ้าดูจากศัพท์ในหนังสือนะคะ คำนี้ต้องเป็นคำว่าถังนะคะ ถังเขามีตัวเธอมาให้แล้ว เราก็เติมสระอังกับเสียงที่สองค่ะ ทางถัง เสียงที่สองค่ะ เรียบร้อยต่อมาข้อที่3ค่ะ เป็นรูปของขนมนะคะ ของว่างค่ะ ในนี้นะคะเขามีคำว่าเตี่ยนมาให้ แล้วก็มีสระอินอยู่ข้างใน ตัว C หายไปค่ะ พอเราเติมตัว C ไปปุ๊บ ก็จะได้คำว่าเตี่ยนซิน เตี่ยนซิน ที่แปลว่าขนมหรือว่าของว่างนะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ เป็นรูปแก้วน้ำนะคะ ในแก้วน้ำเนี่ยก็มีน้ำผลไม้อยู่ค่ะ มีคำว่ากัวมาให้นำหน้าค่ะ เราก็ต้องเติมคำว่าจือลงไปข้างหลังนะคะ จือเสียงที่1ก็จะกลายเป็นกัวจือ น้ำผลไม้ค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพที่5นะคะ เป็นรูปของผู้หญิงนะคะกำลังเชิญคนเข้าบ้านค่ะ เชิญแขกเข้าบ้านนะคะ มีคำว่าจิ้นแล้วที่แปลว่าเข้าค่ะ ขาดคำว่าฉิงที่แปลว่าเชิญนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมลงไปเลยค่ะ ตัวชี อิง ชิง ฉิงคือเสียงที่ 3 ค่ะ ชิง ฉิง ฉิง ฉิงจิ้นนะคะ เชิญเข้าค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายค่ะ เป็นรูปของผู้หญิงนะคะ พายมือเชิญให้แขกนั่งลงนะคะ มีคำว่าฉิงมาให้แล้ว แปลว่าเชิญนะคะ เพราะฉะนั้นขาดคำว่า จั่วที่แปลว่านั่งค่ะ จั่วก็คือตัวจือกับอัว เสียงที่ 4 ค่ะ จัว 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 จั่วมาต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 นะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 5 ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าให้อ่านคำศัพท์แล้วเลือกรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ มาดูกันที่คำแรกค่ะ คำนี้นะคะอ่านว่ากัวจื้อ กัวจื้อ แปลว่าน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้คือภาพที่ 2 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คำนี้อ่านว่า ถัง ถัง ที่แปลว่าลูกกวาดค่ะ คือภาพที่ 1 นะคะ ภาพนี้ค่ะ ต่อมา ข้อนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า เตียนซิน เตียนซิน เตียนซินคืออาหารว่างค่ะ และข้อนี้นะคะ อ่านว่า จั่ว จั่ว จั่วที่แปลว่านั่งค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้อ่านว่า จิ้น จิ้น จิ้นที่แปลว่าเข้าค่ะ ในรูปสองรูปนี้นะคะ รูปนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่กำลังออกไปมากกว่านะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อนี้ค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายนะคะ คำศัพท์คำนี้อ่านว่าสุยกัว สุยกัว สุยกัวที่แปลว่าผลไม้นะคะ ก็คือภาพนี้ค่ะ
นะคะสำหรับการทำแบบฝึกกิจกรรมทั้ง2ใบนี้นะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบทเรียนที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมแนบลงส่งในห้องเรียนออนไลน์ของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。